สวัสดีครับอยู่กับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี ครับอู้ ปอด โอ้ เหยียบเบรกไว้เด้อ ไปแล้วซัน เอกเอกเอก เอก เอก โอ้กดเลย กดเอกกดเอกกดเอก กดเอก กดเทสกดเทส ปล่อยเบรกเลยแล้วปล่อยเบรกเลย ไป เลย มาแน่นใจมาแน่นใจ เดี๋ยวมาแน่นใจ เอกเอกมานี่เอก อายาวไปยาวไป โอ้โหโอ้ อามพิเศษโอ้โห หงายหน่อยหงายหน่อย เอาละ วางเลย วางเลย อ๋อ โอเค มารอบนี้ไม่เสียเที่ยวครับ รัดโซ่ด้วย ตรงล่างไม่โซ่ใหม่อู้ อู้โซ่ใหม่ โอ้ โซ่ใหม่ สวยๆ ตรงล่างเต็มครับ มาดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ โซ่ใหม่ครับช่วงล่างเต็มเต็มดู โอ้กลมมากเลยว่ะ โอ้โห ดูสียังไม่ถลอกเลยดู ดูครับดูครับ ดูครับ อ้าว โอเค โรลเลอร์ไม่มีแตก ไปเดินทางครับ ใครหารถไว้ใช้งาน เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ที ไฟฟ้าครบ อาร์มพิเศษ โทรมาได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด ช่วงล่างเต็มไฟฟ้าครบ แอร์เย็น นี่ครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย มาก่อนได้ก่อนเด้อ ไป โอ้เราเรารอโบกแล้ว ผู้พันเรา เอ้ย โอ้ย โอ้ยเข้ามาข้างในเย็นเจี๊ยบแล้ว อยู่ข้างนอกร้อนมากเลยครับ โอเคครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดครับ สวัสดีครับผม